หน่อไม้นะ ต้องเฮ็ดอันนี้เลย
โอ้ยหีบไฟนี่ไม่
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดกุสุสุคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับพอดีมาได้ผ่านทางมาทางนี้เนาะพี่น้อง อ่ากะ เพิ่นขายหน่อไม้กับหมาก อันคอแลนพี่น้องเอ้ย
พอแล่นบ่มักพี่พวน
มีควร
หมากกี่พวน <laughs> อืมหน่อไม้เพิ่นก็มีแต่ยอดขาวๆงามๆงามคือแม่ค้าเนาะ
แล้วไม่งามไม่ค่าที่ไร
อันนี้
แต่ว่าผู้แต่ว่าผู้ถือกล้องนี่รอ
โอ้ห้อยเท่าไรนี่นะ
หอยละสิบ
ผู้ห้อยละสิบพี่น้องเอ้ย
สามหอยเช้าหา
สามห้อยเศร้าห้า
สามห้อยเช้ารถให้ลูกค้าประจำ
อืม รถให้ค่าประจำพี่น้องเอ้ยค่าประจำธรรมดาไว้ให้ ติดไว้บัดน่ะใช่มาใจายก็ได้เนาะ
ได้
ไม่เบาเตียงนี่เนาะบ่เห็นตัวจริงแต่ก็เห็นหูเว้ย
เออบัดสวัสดีครับก่อน
ดังสติ
ว่า
เออ
ดังขนาด
มื้อเช้า มื้อเช้านี่กันเอาปลากระป๋องลงไปบริจาคน้ำเพิ่นเพิ่นก็ว่าเด้โอ้ปลากระป๋องเตียงทองมาฮอดวัดเลยนะ
เมื่อเช้านี้เพิ่นมาบ่
บ่ได้มา
ปลากระป๋องเพิ่นให้ไว้แต่โดน
แต่ว่า เพิ่น
อื
แต่เอาไปทำบุญนำ
ม
เอาไปทำบุญพ่อ
แบ่งไปทำบุญนำ
เพราะว่ามี
โดย
มียาคู่อยู่ในวัดนี่เพิ่นเพิ่นป่วยืเนาะต้องช่วงหีช่วงเหี่ยวเด้
อ ม โดย
แบบว่าเอาของอยู่ของกินลงไปอันซอยเรือเพิ่นนี่ได้น้ำเพิ่นเด้
ห้อยละสิบผู้บ่นี่นะ
สามหอยเศร้าหาสามหอยเศร้า
ทาลิปได้สะ
สิบก็
กันสองเลยสิ
กล้องละสิบ
อ
คันสืมมุติว่ายามแมลงจังซี่ก็
ม
สามสองสองห้า
สามห้อยเช้า
ทางนี้ยังหนักอยู่เลยเนาะ ทางนั้นเขาขายกองหาพันใด
ทางไหน
เออทางใด
ทางเหนือ
ทาง บอบอบอทางบ้านอันนี้นะ อ่าไปทาง อ่าอะไรยังวะ เก่งกับเบา
โอ้
แถวนั้นใหม่มันบ่แซ่บ โดย มันบ่แซ่บ
แม่นเพิ่นไกลเพิ่นไกลของห้า
แซ่บเด้ใหม่แถว ได้ยินเขาบอกว่ามันใหม่มันบ่แซ่บอีนายอัน อันนั้นเด้
ท่านแหละไปเว่าของเพื่อนนะมีแต่ว่าไม่บ่แซ่บ
บ่ เคยตะกี้เขาเคยไปขายอยู่เซโนแล้วเราว่าน้ำไม้บ้านใดขอน้ำไม้บ้านสว่างแม่นบ่เราบ่แม่นตัวบ่เราอ่ะ
อ๋อ
เออ
โดย
แม่เราก็
ตัว
โอ้โอ้โอ้
เราว่าคันว่าน้ำไม้ทั้งนั้นเรามันแซ่บได้น้ำไม้ทางสว่างน่ะมันแซ่บแล้วเราชื่อเรามื้อหน้าเขาสิเอาเบิดเราอ่ะคันว่าแม่น
ผลบ่ได้นอน้อยได้ผลผลเห็นบ่ผล
โดย
จะเบิ่งว่าใส่จักนอพุ่นน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้ยโลละพันก็ยังบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
แปด
เอาของต้มเพื่อต้ม
เพื่อเพื่อเพื่อต้มเพื่อหยังเด้เพื่อฟืนเพื่อไฟ
เพื่อนักพื้นนักไฟได้จ้ะ
โดย
ยากแล้วฝนตก
แล้วบ้านนี้ก็ผู้บางคนเพิ่นก็บ่ว่า พูดละสิบเสมอไปนะเพิ่นก็ว่าสามพูดเก้าห้าเนาะแต่บางคนก็สามพูดเศร้าจังซี่
อื
เฮาก็เอาเฮ็ดเพื่อต่อเพื่อหยังนำแหน่
ม โดยเพื่อต่อบ่
โอ้ย
อืมขาวจูนพูนอยู่เนาะน้ำ
กันว่ามันยังกระแพงอ่ะทุ่งยางกระแพงว่ะทุ่งยางคือว่าแพงมันได้
บ่ใส่ก็ได้ของเขานะถุงยางนะ
เอาว่าทุ่งยางนี่
บ่ใส่ก็ได้ที่คนนี้มันลดราคาบ่
มันชื่อมาจากไทยมันเลยแพงเลยบาทขึ้น
นี่ก็ได้ลดราคา หมักคอเรน เอ้ยหมักขี้พวน
หมักขี้พวน
ไปได้มาได้ใส่หมักขี้พวนเลย
หมักขี้พวนก็เอาน้ำปลาน้ำดงไว้ได้ของธรรมชาติ
โอ้ ของธรรมศาสตร์พี่น้องไอ้ถุงละ ถุงละสิบพันเพื่อนนี่นะ
โดยถุงละ
<laughs>
กระขายบังเอิญกระขายถุงละสิบอีหลี
หลักสิบพี่น้องไอ้
ลักสิบ
หลักสิบหลักสิบ
ราคาประจำก็คือที่ ลดอยู่
อ่ะน้ำไม่ต้มนี่ของไผ่นี่นะ
ของน้องไม่ต้มนี่อันนี้หันของแม่น้องพลอยแต่ว่าอันนี้หันของ นั่งอันอันนั้นเพิ่นฝากแบบว่าของมันหน่อย
เจ๊พูดไปเอาน้อง
ของมันหน่อยแล้วก็เลยเอามารวมกัน
อื ม
น้องไม่ดิบสามกองนี่ของเพิ่นนี่แล้วก็ของเพิ่นนั่นเพิ่นเหลืออยู่สี่กอง
จักเจ้านี่นะ
สี่เจ้า
หนึ่งเจ้าสองเจ้าสามเจ้า
สามเจ้า
เหลืออยู่สามเจ้า
เหลือสามเจ้า
ของข่อยเลือดไปพักกันแย่งกัน
อืม
ของเงิน
เลยเลยนางเป็นหมู
ของน้องมีสามกองอยู่ห้านนั่นก็เลยฮุบมาพี่
ผู้ป้าพี่น้องเลย
สามกอง
สบายดีน้องพลอย
โดย
อยู่ยังอยู่เฮือนนะ
เอาโลก
อาแต่น้องเนาะ โอ้ยมาขายน้ำไม้น้ำมันพี่
ฝนตกบ่มีหม่องอยู่
ฝนตกแห้งบ่
โดย
แห้งอีหลีมื้อเช้านี่หันจนว่าสิออกมาบ่ได้
เอ อ โดยไม่ได้ไปหาน้ำไม้บ่น้องล่ะ
บ่
มาวันนี้คือผมสั่นมาเลย
ตัดผมอยู่
ตัดผม
โดยอยู่บ่ได้มันร้อน
อยู่บ่ได้
โดย
ป้าหนักเลยพี่น้องเลย สิบเช้าสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
เด้มีผู้ซอยเด้ผู้ซอยมา
แปดสิบเก้าสิบ ป้าแสนหนึ่งเอาอยู่แล้ววันนี้ หนักหนักหนักพี่น้องเลยหนักเกิน บ่ฮ้อนแดดบ่น้อง ไปไปไปนะคุณแม่
เด้อทางนี้เด้อหกเด้อ
อ่ะน้องพลอย
ไปดี
สมมติจะไปหาไปหาหน่อไม้นี่
เอากินน้องคือบ่เห็นน้องพลอยกินนี่อยู่นี่บ่
เพิ่นหาสิออกมา
มื้อเช้านี่ฝนตกแห้งออกมาบ่ได้
มุด
อืม
คือว่าไอ้เตียงมาหาบ่
มื้อวานบ่
เพิ่นมาเมื่อวานบ่
บ่เพิ่นบ่ได้มา
เออคืนนี้มันเราจะมาหาน้องพลอยอยู่
โอ้ น้องพลอยทำมันเจ้าไปหาเจ้าเฮ็ดได้กระบวนกระตาลองหาเบิ่งดูหา
เนาะค่ะ
สาธิตสาธิต
เอ๊ะ เอ๊ะอะไรนี่เด็กกระตากัน
สาธิตเบิ่งดูหา
คือไปจั่งซี้แล้วแหละนี่ถือไปจั่งซี้ถือ
นี่นี่ค่ะ อันนี้อันกระตาใหม่
ลองย่างมาดูย่างมาเถอะ
ไปจั่งซี้
<laughs>
อ่ะยางไปแล้วก็ยางก็มายางไปแล้วก็ยาง
ไปกูมา
อืม
ก็มา
ย่างไปไส
ยางไปแล้วยาง
เอ
ยางก็มา
อ
ย่างมาย่างมาจั่งซี้เลยแหละ
โอ้พี่น้องเอ้ย
อ่า
อืมย่างไว้สิ
สาธิตสาธิต
ต้องแบบว่าให้ซื้อซื้อซอย
อ้าว
ฮะ อ่าซื้อซอยนี้ซื้อซอยนี้สิบ่
ผักกะแยง โดย
ต้องต้องหิวเลยน้องพลอยเลยนี่นี่ต้องเฮ็ดต้องเฮ็ดคือบอดี้นี่
โอ้ย เออ
อยู่ อ่านี่สิ <laughs> เขตเหนือกับเขตไอ้นี่ดีเด้
เฮ็ดแบบซี่บ่
แมน
เมื่อกี้ก็เฮ็ดอยู่เด้จอดก่อนแต่ก่อน
เอ อ
เฮ็ดแต่รถเฮานี่แหละ
บ่แม่นบ่ขวาง
เอ
คนจำรถได้
อ
มาอยู่
เฮ้ยน้องพลอยรถไถมาเลยหั่นน่ะ
ลองดูลองดูน้องพลอย ลองดูว่าดีกับน้องพลอยลองดูอ่ะลองดูอ่ะ
เสียเบิดห่านเพิ่น
คือว่างั้น
เดี๋ยวไปใส่ดอกก็เป็นคนทั้งมือเขาก็เป็นคนบ้านของ
อยู่บ้านเก่านี่แหละ
อืม
ตั้งแต่ปีกับขายนี่บ่าวจันบ่าวยาวเรามาสัมภาษณ์ตะกี้ก็ยังขายอยู่บนเก่าแหล้วต้นแต่มันบ่เสีย
อยู่บนเก่านี้เนาะ
อื
ไปไสดอก
มเราต้มมาอย่างดีพี่น้องเอ้ย
ดอกไม้มันขายบ่เบิดเลยเอามาต้ม
เลย
เอ้า น้องไม้ข้างคืนตัวนี้
มันบ่ขานคืน
มันข้างคืนแล้วมันต้ม
ข้างวันข้างคืน
อืม
ชี้บ่ให้ชี้บ่
อ่าบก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 
ไม่
หน่อไม้หน่อไม้
ซอยแน่ ต้องเห็นจังนี่บ่
ต้องเฮ็ดอันนี้เลย
แล้วเห็นจังนี่ยังไม่ได้ขายอยู่ โอ้ย อ่า
บ่ได้ขาย
เล่นไล่รถไหน เออ
น้ำไม่ไหลก็ฟังชื่อกันยังน้ำไม่ไหลเนาะ
ไล่รถเนาะ
ได้พี่น้องเอ้ย
เอ้ย
คักคักคัก
หน่อไม้ไล่ไผบ่ซื้อก็ต้องไล่
หวานอยู่บ่หน่อไม้เนี่ย
หวานเป็นนอนางดี
หวานจิ้มโลด
ชิมก็ได้บ่
ได้
โอ้ยสิเป็นหยังจัง
อ่าลองปอกมึงดูบ่ดิ
ได้เบิ่ง
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอาออกให้
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยจะกูไปยัง
แกนมันบาดมือกันนะ
ไปหาหน่อไม้อยู่บ่น้องพลอยตอนนี้
ไม่เกี่ยวไม่ นี่นี่นี่
โอ้ยอยากกินนอนี่นะ
แม่เจ้าแล้วมันอ้วนละ
มันอ้วนเด้อ่า
วะ
ลาลาก็ได้อยากโตอ้วน
เออ กินตัวมันอ้วนฮะนะ
จะจอยแท้บ่ดีเอ้ย
ฮะกินตัวจ้อยก็ได้แต่แง่ง่ายพวก
อ่ะ
<laughs> นี่ถ้านอนนี่ถ้ามันจังหวานลงประมาณนี้
นั่นแหละน่าจะกินตัวนั้นแหละกินนี่ฮะ
อ
โอ้เบิ่งมันบ่ยากืซะนะ
ม
เฮ็ดจังซี่เอาก็ได้
อืมพูดไปสิมอยู่นี่รถ
ถูก
เอา
ปอกแล้วก็ล่างให้อ้าเนี่ยถ้าได้ตะกุด
เอาเอา ให้
มี
ล่าง
ให้
คนเพราะ
ให้แม่ค้าสาธิตกินเด้
ใส่ถุงยางค่ะป้า
เป็นไง
บุช
เอา
<laughs>
ก็ว่าในนั้นเลย
บ่มีกะปิกับไอ้น้ำพริก
ได้สิได้ขายเนาะ
หวานหวานหวาน
หวานเนาะ
อืมหวาน
อืม เบิ่งกันน้อง
บ่บ่มีคิ้วมันไม่บ้านนี้จะเป็น
เบิ่งอ่ะ
วันนี้เป็นผู้จ้อยไปได้กินน้ำไม้อ้วนเนาะ
ว่ามันห้าเนี่ย
นี่
น้ำไม้จ้อยอู้
<laughs>
โอ้ยตายตายตาย
โมลี่จังจอย
แก้วให้จ้ำอยู่ได้แต่ว่าเป็นแก้วกินบักขาม
อืม
<laughs>
อืมพี่น้องก่อนก็งั้นงั้นงั้นแหละ แทบอยู่ ทำทำไมอะเนาะ
โดย
ตรงล่างก็แล้วมีขนเนาะ
มันก็แสบทำน้ำไม้แล้วมัน
โดย
เดี๋ยวล่างล่าง
แสบทำ
ขนมันเลยนี่ กินอยู่นี่ก็ได้หรอวะเนาะ
ได้
อืม
มาดิ
ผูกก็ว่างอยู่ที่มันผูกเอาได้
โดย
คักเลยเนาะบ่ดิ
อืมโดยโดยโดย ทางยก
อืม
พากันมาสองนอแหละ
ครับดูครับดู
อืม
มันสีดำนี่
อืม
อืมชิมไปชิมมาเบิด
เบิด
เบิดเบิดเบิด
ฮะ
เอา ต้องปอกน้ำบัดเนี่ย ซิมไปซิมมาเบิด
มาทางไหนน่ะเจ้า
ห้อยละสิบ
ค่อยที่พัน
โดย
ค่อย
ห้อยละสิบพันกองละสิบพัน เจ้าสิช่วยบ่
ฮะ
เจ้าสิช่วยน้ำบ่
เจ้าของช่องพอแล้วชอย
มันกับบ่เบิดแล้วเนาะ
เอาเอาทำที่เจ้าชอยได้แหละจะค้นจะขายนั่นนี่
นี่นี่ไม่สามเจ้า
นอละพันก็ยังบ่ได้นี่เด้
ฮะ
มีแปดนอนึงเด้
นี่เป็ดโน
แม่น ยอดละพันก็บ่ได้เด้นี่เด้
เอ อว่าเงินมันเฟ้อ
เงินเฟ้อบ่
เงินขึ้น
เกี่ยวย้ำกับเราไหม
โอ้ยรุดอยู่รุดอยู่
เอา
บ่ได้
รุดอยู่
สามผุดเจ้า
สามพูดเจ้า
แน่
อันนี้นะกองละสิบบ่เจ้า
กระสามกองเช้าห้าเช้า
กองละสิบ
ซับ
ห้าสามกองเช้า
สามกองเก้าห้า
ถ้า
อ๋อทำกองทำกองละเช้าหา หกกองนี่ห้าสิบ อื
เลย
อืม
ม อันนี้ได้จ้ะ ของไผ่ตัวนี้
ปลาพีพวน
สิบพัน
เออ
มาที่ควรมาแต่ปีนึงได้กินที่นึง
อืม
ได้ชิมไปชิมไป
เกลือก็มีแล้วก็
ฮะ
ได้แต่แจ่ว
ต้องกินกับเกลือบ่
เกลือเออแจ่ว
เกลือ
อืมอุ้ย ได้ละ
มีมะขามบ่เดี๋ยวนี้คือมีเจียว
มีมะขามอ่อนก็มี
ถามว่าได้
อ๋อ
อ่า
เป็นเป็นมะขามอ่อน
เป็นไงวะดิ
แซ่บแซ่บ ส้มส้ม
จะกินกันคนจะสิซื้อบ่
เขาให้กินกับเกลือ
นี่ได้นี่เกลือ
อ้าวก็บ่ได้ว่าเจ้าซื้อ
นี่ แนวมันกินกับเกลือนี่
ก็บ่ซื้อแล้วก็บ่ได้อยากกับพี่พวน
เอากินกับเกลือ
เกลือน่ะมันใส่กินกับเกลือมันที่เข้ากันอยู่
โดยโดยโดย อืม
เพราะว่าก็จะซื้อ กินส้ม
โอ้ยมากันนี่นะ ข่อยมาขายให้ถุงละสองพันก็ได้จะสิซื้อของข่อยบ่
เจ้าบ่ต้องเอาเจ้าบ่ต้องกินอ่ะบ่ยาหมามันสั่น
อยากกินหมากคายเข่านะมีบ่
อืม
ข้าว
มื้อนั้นอามาอยู่เจ้าเฮาบ่มามื้อน่ะ
อันเมื่อเมื่อใดเจ้าสิมาบอกเลยเด้อสิเอามาให้กิน
เมื่อไหร่ได้สิมามัน
มื้อน่ะอามาพวงมันไงนึงมื้อน่ะฮะสองมื้อกิน
หมากยังก่อน
มาขายเข่า
ข้าว
ใช้เขา
มาค่าขอ
ขายข้าว
รสชาติจะบ่แตกต่างกันจากหมากขี้กวนน่ะ
แมน
คือหมากยังก็มาขาย
มันจะแซ่บกว่าหมากพี่พวนอยู่
แต่ว่ามันสิมีคนแบบมาเงาะแต่ว่าคนบ่หลายคือมาเงาะนี่
รสชาติมันสิหวานกว่าอยู่
โอ
แม่นมันสิหวานกว่า
บางต้นก็หวานบางต้น
้
อันนี้
ก็ส้ม
โดยโดย มันจะออก ส้มๆจืดๆเนาะ
อืมอืมยันอยู่
เป็นบางหมากบ่ จืดๆ
ชิมมันก่อน มันเป็นได้แต่ต้น คำ
เกลือบ่
ฝนตกลงมาใส่ด้วยเนี่ยกระจางนะ เอาเรื่องจริงเลย
อืม อันนี้เห็นบ่
แม่น
ใส่ละลายมันที่เค็ม
โรคไตมันแล้วซะ
อืม
ชมแทน
เฮ้ย
ชมแทนเลย
บ่บ่สมบ่ได้บ่ธรรมดา
บ่ครับ
อืมธรรมดาอยู่
กินเลยครับพี่
ได้
ติดใจอ่ะจะต้องกินอะไรกันติดใจ
เนาะ
แซ่บไปเลย
ของของไผอันนั้นตอนนี้เจ้า
ของผู้เฒ่าคนมาแต่ป้าบางยาดิคนมาฝากไว้
โอ้
อ
โดยืโดย
ม
โดย
มาก็ได้อัน ลูกหาไกลไงเด้อ
เจ้าเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งเงินก่อน
ได้เบิ่งมาพี่มากล้องนะ
ขอนับหน่อยสิ
มาพี่มาพี่มันจังมันจังแจ้งนะ นี่นี่ เอา
เบิ่งเงินก่อนพี่น้องเอ้ย
ลองยายเบิ่งบ่
แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเจ้าแปะอันกองละสิบมันก็จังสิคือ ความหมายเจ้ามีชำนาญบ่
เออ <laughs> จำนี้
กองละสองพันกีบสองพันกีบ
นี่
พัน
เออได้ละกล่องหนึ่งนี่
ได้กองเดียว
นี่นี่กล่องหนึ่งนี่กล่องหนึ่ง
โมเมนต์เจ้ายายเบิดได้
เอาไฟนอกมันนี่
เออ
เอาไฟนอกบัน
เอาเจ้ามามาซื้อหน่อไม้บ่หรือว่าเจ้าของเรือนมันบ่
เขาจะเข้าเฮือนบ่
มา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 
มาซื้อหน่อไม้
ซื้อหน่อไม้มาขายช่วยกันมา
คือทำไมคือสิริยันตำแท้
ขายไหมมายาปิดการขายไหม เออ
หน่อไม้ว้า
เอาทำไม
หน่อไม้หน่อไม้ เอา เท่น่ะ เอา
เออเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย ช่องไอ้ก็
เรียบร้อยครับ
มาก่อกวนเพิ่นยังไงนี่
บ่ได้ขายครับ
อืม มีทักขาย
แบนวัน
เอาตัวต้มนะเอ้ยเอาตัวโบต้มเนี่ยเนาะเนาะ
เอาตัวบ่ต้มบ่ มาแกงกันยังได้ติ เด้เงินก็หลายอยู่เด้หรือว่าบ่ชำนาญบ่
เบิด เบิดจำนี่เบิดโตเบิดตน เนาะที่กินแต่ละไม่บัดคะอันนั้นได้สะ เครื่องบัดสิเมื่อสิใช้แกงได้สะเนาะ เนาะมันก็บ่เข้าแล้ว
เด้เราเทมให้พักกันยิงให้เด้
สามก็ เฮ้ยเราว่าสามกล่องซาวกินนี่
อ่า
แม่นล่ะวะ
สามกล่องเสาห้า
สามกล่องซาว
สามกล่องเสาห้าใดเขาขาย
เอา อ่าซะเนาะนี่เด้
ตามกองเช้ามันก็ลุบแล้วบ่
นี่เด้สหานี่
อ่า
ห้าสิบแถม
<laughs> บ่แถมกล่องนี่ให้เจ็ดพันกีบเอ้า
เอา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 ใส่นี่เอา
นี่ ตัวต้มมันสิเหลือไว้ให้ข่อยบ่
จะต้มฮะเบอร์รี่เมา
โอเคโอเค
โอเคให้บอดี้ก็ได้
ก็ได้บ่ยากบ่ยาก
อันนี้ก็บ่ยากเมาเลยเนาะ
บ่ยาก
เลย
ไม่ยากไม่ยากอันหมักพี่พ่วนได้ค่ะ
ฮะ มักที่พวนบ่
เอ้ยยากไว้ข่อย
<laughs>
คือสิลำบากใจอยู่ตรงนั้น
เอาเรือกองหนึ่งไหลเลย เจ็ดกอง
เจ็ดกองเท่าไรเนาะ
พอยกองหนึ่งจะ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 บอกเพิ่นร้ายไปได้ก็
สามกล่องสองห้า คนที่เอาสามกล่องเศร้าบ่ได้
หกกองค่ะก็หาที่แต่เรือกองหนึ่งเด้เพิ่นร้ายไปได้
เจ็ดพันกีบ
เจ็ดพัน หกสิบเจ็ดพัน
หกสิบเจ็ด
เฮ้ยบ่แม่นบ่แม่นห้าสิบเจ็ดพัน
เอาเอา
พันเอา
เอาหกสิบเอา
เออ
หกสิบถ่ายรูปเนี่ย ถ่ายรูปขึ้นรถ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอ้พี่น้องเอ้ย
อ่า
อันนี้ก็มาไว้ให้อันพอได้ซื้อพริกซื้อเกลือดีกว่า เบิดนี่ก็เบิดแล้ว ตัวต้มนี่เดี๋ยวให้บอดี้เพิ่น
เอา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 
สบายได้พี่น้องเอ้ยพอบอดี้เป็นแม่ลูกอ่อนเนาะ
แม่ลูก
กินอีกบ่
พอลูกอ่อน
พอลูกอ่อนแล้วว่า
พอดีเลย
หาไปขายต่อ
ต้องใส่กระตาคณะเสียมัน
มาใส่นะ
บ่คือบ่
ใส่กระตานี่เขาใส่ถุงยางเลยค้อนมาได้ต้องใส่
อืมผักชะเงงพี่น้องเอ้ย ผักชะเงงตัวแม่ละมั้งแม่
แม่น
ผักกระแยงก็มีตัวแม่ตัวผู้
มีตัวแม่ตัวผู้
ตัวแม่เนาะ
เอาบอดี้โอเคแล้วเนาะ
โดยโดย
ขอบใจหลาย
ยืนไปยืนมั่งคือฮ้อนๆเนาะ
ๆอืม
น้องพลอยบ่ได้ขายพูดสิติ
มัน
เอ้าคือบ่ไป
เปื้อนแห้ง
แต่เบิ่งมันเปื้อนแห้ง
บ่อยากมาหมุนกันอยู่นี่นะครับว่ามันม่วน
พูดอยู่หรอกแห้งอีหลีนะพี่เบิ้งว่าตู้นั่นเห็นบ่เห็นมันเปื้อนแห้งมันบ่เป็นตะยู
มัน
นี่มันสูงด้วยเนาะ
โดยโดย
สูงแล้วมันแห้งอยู่นี่นะ
เอาเอาโอเคเถอะเนาะ มีแต่ ผมมุกขอบใจหลายๆที่ลดให้เนาะ หัว
ใจไล่ที่มาเมาซอย
โดย
เอ้ยเราท้องอยู่แม่นบ่ฮะ
โดยเราถือพา
ใช่ขึ้นเลยที่เมื่อได้สิก็
เจ็ดเดือนเลยได้นี่นะ เจ็ดเดือน
ไปถือยังมากน่ะเอ้ย
มันสิแปด มันสิแปดเดือนเลยได้
ไม่ลาย
กินอะไรล่ะ
แม่นไม่ติ
เออเนาะเอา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 ว่ากันเรื่องธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเอาเอาไปซะไปป้าก่อนเด้อสบัดนี้เด้อ
เอาไว้ก่อนจะมาซอยเอาไว้ก่อน
ใจเย็น
อืม
เย้
จ้ะ
ไปตามขั้นตามตอนพุทธิ
คำตอนคำตอนเนาะ โอ้ยเนาะ
ยังยังอยู่ยังอยู่ เออ
เต็มยังเหลืออันนี้
พอแล้วบ่
โดยอันนี้นะห้อยยังเหลือประมาณจักจักจักเทนนะ
โอ้ยบ่เลยจักแสน
<laughs>
อ๋อ
สามพูดชาวพันบ่พอแสนดอก
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเอาบ่เป็นหยังเนาะเอาบายดีสบายดีก่อนเด้อเนาะ
บ่แม่นบาบุญบ่นะ เอาเราบ่ได้เอารถเรามาบ่
บ่บ่บ่แล้วบ่แล้วบ่แล้ว
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เอารถเพิ่นออกเนาะ
เอา
อ่าอ่าอ่า
เอาเอาโอเคสบายดีเด้อน้องพลอยเด้อ
เออเอาสบายดี
โดยสบายดี
โดยพี่น้องเอ้ยน้องพลอยลูกครึ่งไทยลาวตัวเตี้ยเนาะ
เป็นหยังก่อ
ตัวเตี้ย
โอ้ย
<laughs> แมวหายมาสำนี้
เพิ่นบ่ทันใหญ่
ไม่เฮาให้จำนี้
เออน้องเพิ่นผู้งามเลยเธอไปบ่ไปซักเจ้าก็ได้
เอาครับบ่ได้ว่าเราบ่ขี้ได้เลยเราว่าแต่เราเตี้ยซื่อ
เออเพิ่นบ่ทันใหญ่
อืม
บ่ทันใหญ่เทื่อ
ไปไปซะเนาะขอได้ไหมน่ะเอาไม้ระบามาให้เด้อ อยู่นะ
โอเคโอเค
เลย ไปพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องก็ อ่า เนาะ พอดีผ่านมาทางนี้พี่น้องเอ้ยบ่นัวหัวม่วนกันกับทาง น้องพลอย อ่ะ แล้วก็กลุ่มหน่อไม้แหละพี่น้องก็ซื้อนำเพิ่นตลอดเนาะ เพิ่นก็ลดราคาให้อยู่ เป็นราคาพิเศษพี่น้องเอ้ย เอ้าจั่งใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณขอบมกขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องอ่า เบิดกูสู่ทุกคนผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี ของน้องพลอยเพิ่นนี่ก็ฝากติดตามฝากเบิ่งฝากชมฝากคอยกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อขอขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจเบิดกูสู่สู่คนคำเจ็บบ่ได้คำไข้บ่ให้มีสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษและขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดกูสู่ทุกคนเนาะไปพบไปพ้อกับบ่ยาวในโอกาสหน้าพี่น้องสบายดีเบิดกูสู่ทุกคนเด้อ